ครับ สวัสดีครับแซมมี่ใจรักครับวันนี้วันนี้มาเก็บเห็ดเผาะนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งครับ อันนี้ก็หลังจากที่เก็บได้ครับนี่มือนี้ครับ หลังจากนี้เราก็จะไปหากันแบบไปลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ วันนี้ครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องพ่อลุงป้าน้าอาช่วยติดตามด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจที่มีนะครับ ไปกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นที่หามาได้สักพักหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็ไปหากันต่อครับ ครับเลาะๆนี่แหละครับป๊าดนะครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับนุ่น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 มาแล้วมาแล้วป๊าดนะครับ มาแล้วครับหน่อยครับพี่น้องนี่ครับเห็ดเห็ดเพาะทั้งนั้นเลยครับนี่นะครับ อยู่ใต้ใบไม้นะครับนะครับนะครับนี่ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ป๊าบครับนู่นนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วครับ เก็บเลยครับนี่นี่ครับ โอ้มัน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 ครับนี่มันอยู่ใต้หินนะครับนี่นี่กำหนึ่งเลยครับนี่ใต้หินนะครับนี่อยู่ใต้หินโอ้นี่ครับนี่ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอานี่ครับทัพพีนี่ครับเขี่ย <laughs> ครับนี่โอ้ไต่ไม้ไต่ไม้ก็มีครับนี่นี่ครับ เป็นหมูเลยครับนี่นี่ครับนี่ครับโอ้ครับนี่ครับเอ๊ะเอ้ยสามดอกครับนี่สามดอกนี่อีกหนึ่งดอกอืมนี่ครับใต้หินไหมครับนี่ใต้หินนี่ครับใต้หินนี่ครับโอ้โหเลิกหินออกมาเลยครับนี่นัวนัวนะพ่อแม่ดูนะครับเลิกหินออกมาเลิกหินออกมาสามดอกเลยครับนั่นเรียนเรียนอยู่ครับนั่นป๊าดทุกครับเนาะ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 ครับสามดอกครับมันมันนี่ครับถ้ามันมีถ้ามันมีเลาะๆนี่ก็แสดงว่าเลาะๆนี่เราต้องเขี่ยอีกครับนี่เขี่ยอีกมันมันก็จะได้อีกครับนี่นี่ครับครับมองเห็นว่านี่นี่มอเนี่ยเนาะเนาะครับอืมมาเคลียร์นะครับนี่โอ้เคลียร์อิ่มก็จะได้อีกครับนี่มันบ่หมดเลยครับถ้าบ่เคลียร์เนี่ยบ่เห็นหมดครับนี่ งัดหินมาเนี่ยครับงัดหินก้อนหินมาเนี่ยครับนี่งัดก้อนหินออกครับ มันก็จะยัง ยังอยู่นะครับนี่ยังอยู่ใต้นี่เห็นไหมครับนี่เรางัดหินออกมาแล้วนี่ครับ มันก็ยังขึ้นมานี่ครับนี่นี่ งัดหินออกมาก็เห็นนี่ครับนี่ อยู่ใต้หินนะครับ เห็ด เห็ดเผาะนี่ก็ต้องหาแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ดอกสะๆเลยครับดอกใหญ่ๆเลยวันนี้ นะ มันมันมาแล้ว นี่ครับนี่ครับ ดอกครับนี่ ดอก ดอกเดียวพะโลเลย นะ ดอกเดียวพะโลเลยครับ อันนี้หมูมาอีกสองดอก อันนี้ก็ได้ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมพอได้แกงหนึ่งอยู่ครับ ครับ มื้อนี้ก็ฝาก มื้อนี้ก็ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เก็บเห็ดได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับเราเห็น ครับ เห็ดเผาะนะครับ วันนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับเป็นกำลังใจให้แซมมี่ใจรักนะครับไอคลิปต่อๆไปนะครับถ้าเกิดว่ามีเห็ดเผาะเห็ดละโงกออกเดี๋ยวแซมมี่ใจรักจะ หาให้พี่น้องลุ้นไปแล้วกันครับว่าจะมันขนาดไหนวันนี้กราบสวัสดีครับ